การเก็บรวบรวมข้อมูล การแปลผล และการสรุปผลการทดลอง วัตถุประสงค์ของวิดีโอตอนนี้ เพื่อให้ผู้ชมสามารถอธิบายขั้นตอนของการเก็บรวบรวมข้อมูล การแปลผลการทดลอง และการสรุปผลการทดลองทางชีววิทยาแบบง่ายๆได้ การเก็บรวบรวมข้อมูล ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงตัวแปรต้น ตามแผนการทดลองที่ได้ออกแบบไว้ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตาม การเปลี่ยนแปลงหรือคงที่ของตัวแปรตามนี้เอง เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกว่า ข้อมูล ข้อมูลของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ อาจแสดงอยู่ในรูปแบบเชิงปริมาณหรือคุณภาพก็ได้ ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่อยู่ในรูปตัวเลข เช่น ค่า พี เอช เจ็ดจุดห้า อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส น้ำหนัก สามร้อยแปดสิบ กรัม ส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่บรรยายลักษณะ เช่น ขนสีดำ เพศผู้ ภาพถ่าย ภาพวาด หรือวิดีโอ นอกจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามแล้ว รายละเอียดอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทดลอง เช่น อุปกรณ์ สารเคมี ค่าของตัวแปรต้นที่กำหนดไว้ ค่าต่างๆของตัวแปรควบคุม ระยะเวลาของการทดลอง จำนวนซ้ำ ตลอดจนปัจจัยอื่นๆ หรือสภาพแวดล้อมที่อาจมีผลต่อการทดลอง ก็ถือว่าเป็นข้อมูลของการทดลองเช่นกัน ดังนั้นในระหว่างการทดลอง หากมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบหรือปัจจัยใดๆในระหว่างการทดลอง เช่น การเปลี่ยนผู้ทำการทดลอง หน่วยที่ใช้ อุปกรณ์ หรือเปลี่ยนขวดสารเคมี ที่อาจมีส่วนให้ผลการทดลองเปลี่ยนแปลงไป ผู้ทำการทดลองจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อไปในการแปลและสรุปผลการทดลอง การเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นั้น ต้องกระทำอย่างเป็นระบบ มีแบบแผนแน่นอน ตามแผนการทดลองที่ได้วางแผนไว้ก่อน ผู้ทำการทดลองต้องคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด รอบคอบ และเป็นกลาง ไม่ลำเอียงเพื่อปฏิเสธ หรือยอมรับสมมุติฐาน ที่สำคัญคือต้องรวบรวมข้อมูลจากการทดลองซ้ำหลายๆ ครั้ง ก่อนทำการวิเคราะห์ และแปลผลเพื่อให้ผลการทดลองน่าเชื่อถือมากขึ้น โดยมักออกแบบตารางเก็บข้อมูลไว้ล่วงหน้า เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บข้อมูล ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์มักใช้สมุดสำหรับบันทึกข้อมูล เก็บไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้น เนื่องจากนำติดตัวไปได้สะดวก และง่ายต่อการตรวจสอบย้อนหลัง แล้วค่อยทำการบันทึกด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อสะดวกต่อการวิเคราะห์ และแปลผลการทดลองในภายหลัง ข้อควรระวังในการจัดเก็บข้อมูลด้วยระบบคอมพิวเตอร์คือ การออกแบบการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีข้อมูลจำนวนมาก การเพิ่มเติมข้อมูลลงในระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ควรบันทึกข้อมูลลงในไฟล์เดิม แต่ควรบันทึกลงในไฟล์ใหม่ เรียงตามลำดับวันที่บันทึกข้อมูล เช่น ข้อมูล สิบแปด กย ห้าห้า ข้อมูล สิบเก้า กย ห้าห้า เพื่อสะดวกต่อการย้อนกลับไปดูข้อผิดพลาดภายหลัง หรือหากไฟล์เกิดข้อผิดพลาดขึ้น ยังมีไฟล์เก่าที่สามารถนำมาใช้งานได้ ควรบันทึกไฟล์เก็บไว้หลายที่ เช่น ในแผ่นซีดี ฮาร์ดดิสก์ และแฟลชไดรฟ์ และคอยบันทึกข้อมูลบ่อยๆ เนื่องจากอุปกรณ์เก็บข้อมูลเหล่านี้ อาจเสียหายโดยไม่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้อีก การแปลผลการทดลอง ก่อนจะสรุปผลการทดลอง ข้อมูลที่ได้จากการทดลองจะต้องผ่านการวิเคราะห์และแปลผล ซึ่งอาจทำได้โดยการใช้คณิตศาสตร์มาช่วยในการเปรียบเทียบ หรือหาความสัมพันธ์ของข้อมูลและตัวแปรต่างๆ จากภาพแสดงความสูง แสดงหน่วยเป็นเมตรของเพศหญิงและเพศชาย อายุ ยี่สิบ ปี ในครอบครัวหนึ่ง หากทำการเปรียบเทียบค่าสูงสุดและต่ำสุดของความสูงในเพศหญิงและเพศชาย จะเห็นว่าเพศหญิงของครอบครัวนี้มีค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดเท่ากับ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตร และ หนึ่งเมตรห้าสิบสามเซนติเมตร ตามลำดับ ขณะที่เพศชายมีค่าสูงสุดและต่ำสุดเท่ากับ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร และ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ตามลำดับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเพศหญิงของครอบครัวดังกล่าว มีค่าความสูงต่ำสุดและสูงสุดมากกว่าเพศชาย แต่หากเราพิจารณาจากค่าความสูงเฉลี่ยของทั้งเพศชายและเพศหญิง จะเห็นว่าเพศชายมีค่าเฉลี่ยความสูงเท่ากับ หนึ่งเมตรหกสิบเจ็ดเซนติเมตร ในขณะที่เพศหญิงมีค่าเฉลี่ยความสูงเท่ากับ หนึ่งเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตร การวิเคราะห์ความสูงด้วยค่าเฉลี่ย ชี้ให้เห็นว่าเพศหญิงมีความสูงเฉลี่ยต่ำกว่าเพศชายในครอบครัวที่ทำการศึกษา จากตัวอย่างจะเห็นว่าการใช้วิธีวิเคราะห์ผลการทดลองที่แตกต่างกัน อาจทำให้การแปลผลแตกต่างออกไป โดยทั่วไป นักวิทยาศาสตร์นิยมใช้ค่าเฉลี่ยในการวิเคราะห์ผลการทดลอง เนื่องจากนำข้อมูลทุกตัวมาใช้ในการวิเคราะห์ นอกจากการใช้ค่าเฉลี่ยแล้ว ยังมีวิธีการวิเคราะห์ทางสถิติอีกเป็นจำนวนมาก ที่สามารถนำมาใช้ในการวิเคราะห์ผลการทดลองในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน การวิเคราะห์ผลการทดลองยังสามารถวิเคราะห์ในรูปแบบของความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรต้น และตัวแปรตามได้ เช่น คิดเป็นสัดส่วนหรือมีความสัมพันธ์แบบผกผัน หรือแปรตามกัน หรือแสดงให้เห็นแนวโน้ม หรือลักษณะของข้อมูลโดยใช้ กราฟ ตาราง ภาพถ่าย หรือภาพวาด การวิเคราะห์ผลการทดลองอาจอ้างถึงผลการทดลองที่มีผู้ทำการทดลองในลักษณะเดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน จากบทความทางวิทยาศาสตร์ หรือหนังสือที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยในการแปลผลการทดลองให้ถูกต้องยิ่งขึ้น การสรุปผลการทดลอง หลังจากวิเคราะห์และแปลผลการทดลองแล้ว ผู้ทำการทดลองจะต้องสรุปผลการทดลอง ว่าผลการทดลองสนับสนุนสมมติฐาน หรือปฏิเสธสมมติฐานที่ตั้งขึ้น โดยอ้างอิงจากผลการทดลองที่ได้ รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับข้อจำกัด ข้อผิดพลาด และแนวทางในการปรับปรุงการทดลองให้ดีขึ้น หากมีการทำการทดลองในลักษณะใกล้เคียงกัน ข้อควรระวังในการสรุปผลการทดลอง คือ การสรุปผลการทดลองกว้างเกินไป เช่น ผลการทดลองที่ได้จากการศึกษานกชนิดหนึ่ง อาจแตกต่างจากผลการทดลองที่ได้จากการศึกษาแบบเดียวกันในนกชนิดอื่น และอาจแตกต่างจากผลการทดลองในกบ หรือแมงมุม และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ดังนั้น การสรุปผลการทดลองจึงต้องระบุให้ชัดเจนว่า สมมติฐานที่ตั้งขึ้นได้มาจากสิ่งมีชีวิตใด สถานที่ใด ในช่วงเวลาใด และมีตัวแปรควบคุมชนิดใดบ้าง จากเนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ นักเรียนจะเห็นว่าการรวบรวมข้อมูล การแปลผล และการสรุปผลการทดลอง ต้องอาศัยทักษะหลายอย่าง เช่น ความช่างสังเกต ความอดทน ความมีวินัย การวางแผนอย่างเป็นระบบ ความละเอียดรอบคอบ ทักษะทางคณิตศาสตร์ รวมทั้งการใช้หลักเหตุและผล การฝึกฝนทักษะเหล่านี้จึงจำเป็นต่อการศึกษาปัญหาต่างๆทางชีววิทยา ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คำที่ควรทราบ การรวบรวมข้อมูล การแปลผล การสรุปผลการทดลอง